สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์อีกครั้งนะครับมาถึงเดือนกันยายนแล้วนะครับสำหรับคนลัคนาราศีเมษก่อนจะไปมีข่าวประชาสัมพันธ์ครับตอนนี้อาจารย์เป็น partner กับทาง Line Today แล้วนะครับเข้าไปที่ Line Today กดหัวข้อดูดวงนะครับจะมีคอนเทนต์ของอาจารย์ยักษ์ให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับหรือถ้าหาไม่เจอเข้าไปที่ Line Today ครับแล้วก็กดค้นหาพิมพ์ว่าโหราพญายักษ์นะครับก็จะมีดวงรายสัปดาห์ให้ได้อ่านกันนะครับมีคอนเทนต์การเงินการงานแล้วก็ความรักนะครับฝากกดไลค์ channel ของอาจารย์ยักษ์แล้วก็ไปกดไลค์ใน Line Today ด้วยนะครับไปกดกันเยอะๆนะไม่กดเนี่ยอาจารย์อายเขานะอ่ะมาเรื่องด้านจิตใจกันเลยนะครับตอนนี้ดาวราหูยังกุมลัคนาอยู่และดาวราหูเป็นดาวลาภะเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าก็ยังมีโอกาสเรื่องงานดียังมีโอกาสในชีวิตเข้ามาโดยตลอดนะครับและตอนนี้ตัวท่านก็เลิกเอาแต่ใจตัวเองแล้วครับไปมุ่งเน้นทำงานหาเงินมากเป็นพิเศษเลยนะครับและดาวการงานซึ่งเป็นดาวเสาร์นั้นเดี๋ยวจะกลับมาเดินในช่วงวันที่ สิบสอง ตุลาก็ทนกันอีกแค่เดือนกับอีก สิบสอง วันเท่านั้นเองนะครับด้านจิตใจปรากฏว่าดาวการเงินนั้นไปอยู่ในภพนะไอ้ขอโทษดาวใจไปอยู่ในภพการเงินนะครับได้ตำแหน่งประแล้วก็ราชาโชคเพราะฉะนั้นความเอาแต่ใจตัวเองความที่จะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งก็จะลดลงนะครับกลายเป็นคนขี้เกรงใจนึกถึงคนอื่นมากกว่าตัวเองและมีไอเดียมีความคิดประหลาดๆในการหาเงินหาทองเข้ามาค่อนข้างดีนะครับและดาวนั้นนะครับมันไปได้มุมดาวส่งกระแสไปยังดาวอีกสามดวงที่อยู่ในราศีสิงห์โดยที่ดาวพุธและดาวศุกร์จะย้ายเข้าราศีสิงห์นะครับอันนี้พุธย้ายถอยหลังเข้ามาอยู่ในราศีสิงห์ทำให้ท่านมีความที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆอยากจะเริ่มอะไรใหม่ๆอยากจะลงทุนอะไรใหม่ๆแต่ถ้าอยากจะทำจริงๆอาจารย์แนะนำว่าลงเล็กน้อยพอประมาณอย่าได้ทำใหญ่ทำโตทำเยอะเพราะดาวนั้นถอยหลังหลายดวงมากๆเลยและ ดาวพุธซึ่งเป็นดาวเอกสารมันจะทำให้ช่วงนี้นะครับท่านอาจจะปากเปราะคือพูดไวพูดเร็วพูดไม่ได้คิดหรือนะครับพูดแล้วเกิดการสร้างศัตรูเพราะฉะนั้นอยากจะให้ระวังตรงนี้เป็นพิเศษนะครับและนะครับการที่ดาวมันอยู่ตรงนี้มันได้ราชาโชคครับเพราะฉะนั้นใครที่โสดอยู่จะมีเกณฑ์เจอคนถูกใจเจอคนหน้าใหม่ๆเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นช่วงนี้ไปไหนมาไหนยิ้มแย้มเข้าไว้นะครับหรืออาจจะเจอ จากโซเชียลอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยนะครับแสดงว่าจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตท่านในช่วงเดือนกันยายนนี้แต่อาจจะเป็นช่วงครึ่งหลังครับเพราะในช่วงนี้นะครับดาวพุธนั้นที่โคจรถอยหลังอยู่เนี่ยมันจะกลับมาเดินเป็นปกติในวันที่ สิบเก้า กันยายนครับและตัวดาวศุกร์เองนะครับจะทำมุมดาวที่ดีคือเข้าไปอยู่ในฤกษ์ที่ดีเนี่ยในช่วงวันที่ สิบสาม เป็นต้นไปเพราะฉะนั้นนะครับอาจารย์ดูว่าครึ่งเดือนแรกเนี่ยก็ทำตัวเอง safe safe หน่อยหลังจากนั้นก็จะเริ่มดีขึ้นแต่สิ่งที่อยากให้ระวังคือช่วงนี้จะโมโหง่ายแม้ว่าดาวนั้นจะโคจรเป็นประเป็นคนขี้เกรงใจเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ด้วยมฤตยูนั้นมันเหมือนกับท่านนั้นถือระเบิดเวลาไว้เพื่อรอการระเบิดเพราะนั้นใครนะครับที่เป็นคนเก็บกดหรือเป็นคนช่างคิดช่างจำอาฆาตก็พยายามปล่อยวางในช่วงนี้เพราะหลังจากวันที่ สิบสี่ กันยายนไปแล้วดาวใจของท่านจะเข้าตรียางเสาเพราะฉะนั้นถ้ายอมก็ยอมครับแต่ถ้าไม่ยอมเนี่ยอาจจะมีการชกมีการต่อยสำหรับผู้ชายหรือมีการตบตีหรือมีการด่าท้อต่อว่ากันเกิดขึ้นได้ง่ายในช่วงนี้ยิ่งในดวงนั้นมีดาวราหูที่โคจรมากุมลักษณ์มันจะมีลูกบ้ามีลูกพละกำลังเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็อยากให้ระมัดระวังเรื่องการพูดการตัดสินใจนิดหนึ่งนะครับนอกนั้นดูแล้วมุมดาวแบบนี้อาจารย์ว่าจะมีรายได้ใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับเพราะนั้นเท่ากับชั่งน้ำหนักแล้วจะมีเรื่องดีมากกว่าเรื่องไม่ดีที่จะเข้ามาครับ ทีนี้นะครับเราก็มาดูเรื่องต่อไปเลยครับเกี่ยวกับเรื่องการเงินครับดาวการเงินนั้นเป็นดาวศุกร์สปอนเซอร์ในช่วงนี้ได้แก่ร้านทองทองใบหนึ่งสาขาพระประแดงครับเป็นร้านทองที่เปิดมากว่า สี่สิบ ปีตอนนี้มีเพจ Facebook ครับชื่อเดียวกันเลยครับคือชื่อห้างทองทองใบหนึ่งสาขาพระประแดงครับเบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ หก สาม หนึ่ง สี่ ห้า สาม นะครับก็ฝากเข้าไปด้วยนะครับขายทั้งทองแท่งแล้วก็ทองรูปพรรณครับทีนี้ปรากฏว่าดาวอังคารครับซึ่งเป็นดาวตัวท่านและก็เป็นดาวมรณะด้วย โคจรเข้าไปอยู่ในภพการเงินแสดงว่าท่านจะมีเกณฑ์ได้รับมรดกครับ หรือขายของเก่าขายของเก็บสะสมได้ในช่วงนี้เช่นใครรอขายบ้านขายรถขายอสังหาริมทรัพย์ขายที่ดินอยู่มีเกณฑ์จะขายได้ในช่วงนี้แต่ถ้าปักป้ายขายแล้วยังไม่มีใครสนใจแนะนำให้โพสต์ลงโซเชียลครับจะเป็น Facebook YouTube TikTok Instagram Twitter โพสต์ไปได้เลยครับมีเกณฑ์จะขายได้เพราะการเลยครับลงโซเชียลในช่วงดังกล่าวนะครับหรือถ้าใครยังไม่ได้มีความคิดว่านะครับ ขายแต่อยากจะจะปักป้ายเกี่ยวกับเรื่องการให้เช่าก็สามารถทำได้ในช่วงนี้เช่นเดียวกันแต่แนะนำว่าให้ทำก่อนวันที่ สิบแปด กันยายนนะครับเพราะหลังจากนั้นไม่ควรใช้แล้วเพราะดาวมฤตยูนั้นโคจรถอยหลังแล้วนะครับทีนี้เรามาดูดาวศุกร์บ้างดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินช่วงแรกได้ราชาโชคแต่โดนดาวเสาร์เล็งเพราะนั้นไอ้การหาเงินยากกว่าจะได้แต่ละบาทนั้นมีปัญหาเนี่ยก็จะค่อยๆเริ่มหมดไปครับเพราะว่าดาวศุกร์นั้นย้ายราศีในวันที่สองกันยายนและนะครับดาวพุธก็ย้ายราศีในวันที่สองกันยายนเช่นเดียวกันเท่ากับอะไรใดๆต่างๆก็จะมากระจุกอยู่ในภพปุตตะซึ่งภพปุตตะนั้นหนึ่งเป็นภพเสน่ห์ครับสองเป็นภพรายได้เสริมเพราะฉะนั้นช่วงนี้ท่านจะค้นพบวิธีการหาเงินที่เป็นรายได้เสริมเข้ามาในช่วงดังกล่าวแต่ช่วงแรกในช่วงวันที่สองจนถึงวันที่สิบสามนั้นท่านจะต้องลดแลกแจกแถมจัดโปรโมชั่นการต่อรองหรือการทำธุรกิจอะไรใหม่ๆในช่วงนี้จะต่อรองไม่ดีเท่าที่ควรครับเพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะต้องเจียมใจว่าว่านะครับขายของเนี่ยขายได้แน่แต่อาจจะเหลือกำไรไม่เยอะครับและด้วยความที่ดาวพุธนั้นโคจรถอยหลังการ present การพูดการทำเอกสารยังไม่ดีเท่าที่ควรมันก็เลยทำให้การปิดการขายนั้นยากครับ นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงหาเงินหาทองครับหลังจากนั้นวันที่สิบสามไปแล้วครับดาวศุกร์ครับเสวยมหัทโนฤกษ์แล้วทีเนี้ยการต่อรองการเจรจาการพูดจาอะไรต่างๆนะครับก็เริ่มเลยครับเริ่มดีขึ้นแล้วก็ดาวอาทิตย์นั้นก็ดีมาตั้งนานแล้วนะครับเสวยฤกษ์ดีเพราะดาวอาทิตย์มันไม่โคจรถอยหลังแต่ดาวพุธยังมีการถอยหลังอยู่นิดหน่อยแต่ว่าฤกษ์ที่ดาวพุธถอยหลังนั้นยังเป็นฤกษ์ดีฤกษ์มงคลเพราะนั้นอาจารย์มองว่าจะมีปัญหาบ้างแต่ไม่ได้หนักหน่วงอะไรครับพอวันที่สิบเจ็ด ดาวอาทิตย์ย้ายราศีครับพอดาวอาทิตย์ย้ายราศีกลายเป็นว่าพุธกับอาทิตย์นั้นโคจรเป็นเกษตรสลับเรือน พอเป็นอย่างนี้แล้วรายได้ก็ยังดีอยู่ครับแต่มนุษย์ยูที่โคจรถอยหลังเนี่ยมันอาจจะทำให้การตลาดด้านโซเชียลนั้นเคยนะครับลงโพสต์แล้วมีคนถามยี่สิบคนอาจจะเหลือสักสิบห้าคนหรือสิบคนอาจจะต้องมีการยิงหรือว่ามีการหาช่องทางทำใหม่ๆมากขึ้นครับและ ดาวพุธกลับมาเดินเป็นปกติในช่วงวันที่ สิบเก้า กันยายน เพราะฉะนั้นนะครับตัวรายได้นะครับมันจะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องเพราะช่วงนี้ดาวพุธกับดาวศุกร์นั้นมันได้คู่ธาตุน้ำครับและ นะครับดาวศุกร์ก็เสวยฤกษ์ดีดาวพุธก็เสวยฤกษ์ดีเพราะฉะนั้นจะมีทั้งลูกค้าเก่ากลับมาลูกค้าใหม่ก็ดีแล้วก็ลูกค้านั้นค่อนข้างที่จะมีเงินด้วยเพราะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีกอบโกยเรื่องเงินครับเพราะฉะนั้นในช่วงสิงหาอดทนหน่อยครับพอมาช่วงนี้ครับเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยจะสะบัดสะพัดมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะนะครับในช่วงที่ดาวพุธกลับมาเดินแล้วเพราะว่าดาวพุธเดินเร็วมันทำให้อะไรครับคุยไม่กี่คำก็ขายได้รู้เลยว่าเขาซื้อเขาไม่ซื้ออะไรลักษณะนั้นนะครับและดาวศุกร์ก็เดินดีมาเรื่อยๆจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ครับดาวศุกร์นั้นย้ายราศี เข้าไปอยู่ในภพอริและได้ตำแหน่งนิดนิดแปลว่าเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นช่วงนี้ท่านสามารถที่จะลงทุนอะไรเล็กๆน้อยๆขำๆได้นะครับแล้วก็มันก็จะมีผลตอบแทนเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าเรื่องเงินเรื่องทองไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับคนลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนนี้ครับเพียงแต่ว่าในช่วงแรกดาวพุธมันถอยหลังดาวอื่นมันถอยหลังมันก็จะอะไรครับมีความล่าช้าครับแต่สุดท้ายอาจารย์ว่าขายได้แล้วก็มีรายได้ดีเข้ามาครับทีนี้เรามาดูต่อเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันนะครับ ช่วงนี้สนับสนุนโดยนะครับแอนฟาร์มครับแอนฟาร์มเป็นนะครับที่พักร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่นอกจากนั้นแอนฟาร์มยังเป็นสวนสัตว์ขนาดย่อมนะครับมีสัตว์หลากหลายให้ท่านดูนะครับตั้งแต่นก นะครับตั้งแต่กระต่ายเต่าม้าแพะแกะนะครับมีเยอะกว่าฟาร์มแกะด้วยนะครับไปฟาร์มแกะเจอแต่แกะมาแอนฟาร์มเจอหลายอย่างมากมายครับมีสัตว์ให้ท่านเลือกแล้วก็สัตว์นั้นเชื่องคนมากๆไม่ต้องแบบไปชะโงกดูว่าเอ้ยไอสัตว์ตัวนั้นอยู่ไหนครับมันเห็นเราว่ามันวิ่งมาหาเราเลยนะครับก็เบอร์โทรครับศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก สอง ห้า สาม สาม สามหรือเข้าไปที่ Facebook นะครับพิมพ์ว่าแอนฟาร์มลำปางหรือแอนฟาร์มแม่เมาะเจอแน่นอนครับช่วงนี้ยังไม่มีดาวอะไรนะครับโคจรอยู่ในภพมรณะแต่ถ้าจะมองว่าเอ้ยดาวจันทร์เนี่ยมันเป็นดาวพันธุดาวพันธุเนี่ยจะเข้าภพมรณะช่วงไหนต้องระวังช่วงไหนก็จะเป็นช่วงวันที่สองนะครับเวลา สิบห้า จุดสองหก จนถึงวันที่สี่เวลา สิบเก้าจุดศูนย์สาม ช่วงนั้นจันทร์จะอยู่ในภพมรณะก็อยากให้ระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์ครับแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า หลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์สองช่วงด้วยกันครับทีนี้เรามาดูดาวอังคารซึ่งเป็นดาวมรณะปรากฏว่าดาวมรณะในช่วงนี้โคจรเป็นประ แต่ว่ามันติดพิษครุฑเพราะฉะนั้นในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สองเวลา เจ็ดโมงเช้าให้ระวังเกี่ยวเรื่องภูมิแพ้อากาศเป็นหวัดคัดจมูกอะไรลักษณะนั้นนะครับและด้วยความที่ดาวมรณะมันเป็นประแน่นอนครับอุบัติเหตุใหญ่กับท่านอาจารย์ว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นยกเว้นว่าท่านไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเช่นเขามีเรื่องกันท่านไปห้ามเขามีเรื่องกันท่านไปช่วยต่อยตีเขาหรือนะครับเห็นรถเกิดอุบัติเหตุแล้วท่านก็ไปมุงดูเป็นไทยมุงเนี่ยอันเนี้ยจะเกิดขึ้นเพราะมันเป็นประแต่ถ้าโดยปกติแล้วมันไม่น่าจะเกิดขึ้นอย่างมากก็คือเกิดกับทรัพย์สินเงินทองเล็กๆน้อยๆครับหลังจากนั้นในช่วงวันที่สองจนถึงวันที่แปดเวลา เจ็ดโมงเช้าดาวอังคารได้วรโคตมะนวางเพราะฉะนั้นดูแล้วไม่น่ามีปัญหาแต่ด้วยความที่ดาวพุธถอยหลังเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าหลังจากวันที่สองเป็นต้นไปท่านมีเกณฑ์ที่จะต้องทำฟันอุดฟันจัดฟันอะไรอย่างๆเกี่ยวกับเรื่องปาก นะครับเช่นนะครับเผลอไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วไปกัดก้อนกรวดเข้าปรากฏว่าฟันร้าวนะครับหรืออะไรครับแปรงฟันทุกวันแต่เริ่มเจ็บฟันนะครับอาจจะต้องไปขูดหินปูนอะไรลักษณะนั้นนะครับจะต้องมีเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องฟันสักนิดนึงครับแล้วก็ในช่วงวันที่แปดจนถึงวันที่สิบสี่ให้ระวังเรื่องภูมิแพ้อากาศอีกรอบหนึ่งครับหลังจากนั้น พอวันที่สิบสี่ไปจนถึงวันที่ยี่สิบดาวอังคารเสวยนะครับตรียางเสาเสวยภูมิปาโลเลิกแต่นะครับด้วยความที่มันเป็นประแต่มันมีจุดประเด็นอยู่นิดนึงคือดาวมฤตยูครับมันเริ่มโคจรถอยหลังในวันที่สิบแปดกันยายนเพราะฉะนั้นอาจารย์อยากให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องไม้เครื่องจักรอะไรต่างๆมันอาจจะมีการอะไรครับมีการเผาไหม้มีการเสียมีการช็อตทำให้ตัวท่านนั้นเกิดอุบัติเหตุได้เพราะอาทิตย์กลางคารเวลาถึงกันมันแปลว่าของมีคมเพราะฉะนั้นก็ระวังพวกมอเตอร์ไฟฟ้าสักนิดหนึ่งครับแล้วก็หลังจากนั้นครับวันที่ยี่สิบเป็นต้นไปไม่แนะนำให้เดินทางคนเดียวไม่ให้แนะนำให้เดินทางต่างจังหวัดไกลๆหรือไปแบบประชนภัยไปดินเลนไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่แนะนำตรงนั้นเพราะว่าดาวมรณะนั้นเสวยเทสาตรีฤกษ์และและนะครับมันจะมีปัญหาอยู่นิดนึงคือดาวอังคารซึ่งเป็นดาวมรณะมันลงไปถึงดาวพุธดาวศุกร์แล้วก็ดาวอาทิตย์เพราะฉะนั้นก็นะครับตั้งแต่หัวยันตัวนะครับระวังหมดเลยแต่ว่ามันจะเกิดแบบเล็กๆน้อยๆไม่น่าจะหนัก hardcore มากยกเว้นว่าหลังจากวันที่ยี่สิบไปท่านไปทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงจนเกินไปเช่น ไปแข่งรถกับชาวบ้านเขาแต่ไม่ได้แข่งในสนามแข่งรถเช่นนะครับรถคันหนึ่งบีบแตรไปบีบแตรกันมาเกิดแข่งกันบนถนนตอนกลับบ้านอะไรลักษณะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าห้าวอย่าละห่ำเพราะว่ามนุษย์ยูเนี่ยมันจะทำให้ท่านขาดสตินะครับก็ระวังสักนิดหนึ่งครับต่อไปเรามาดูเกี่ยวกับเรื่อง การงานกันนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยร้าน Sweet Sister ครับเป็นร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่และวัตถุดิบทำเบเกอรี่ขายทั้งปลีกขายทั้งส่งครับร้าน Sweet Sister นั้นนะครับขายเบเกอรี่อยู่แล้วด้วยเพราะนั้นจะมีความรู้เกี่ยวเรื่อง product และก็อุปกรณ์มากเป็นพิเศษนะครับลอง add ไลน์ไปคุยอยู่ได้นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ศูนย์ หก ห้า หก สี่ สาม หก สาม สอง เก้าครับในส่วนของดาวการงานในช่วงสองวันแรกครับวันที่หนึ่งกันยากับวันที่สองกันยาเป็นอะไรที่ดูแล้วมีปัญหาหนักหน่วง hardcore ที่สุดในเดือนนี้เพราะว่าศุกร์กับเสาร์ที่เล็งกันเนี่ยมันทำให้นะครับมีปัญหาเยอะอาจจะเช่นโดนใส่ร้ายกลั่นแกล้งสร้างข่าวเท็จโดนนินทาโดนบูลลี่อะไรลักษณะนั้นหลังจากนั้นศุกร์ย้ายนะครับ พุธย้ายทีนี้พอกฏว่าดาวพุธนั้นนะครับโคจรถอยหลังเพราะฉะนั้นท่านจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารการอ่านฉลากคู่มือปฏิบัติหรือการ present เกี่ยวกับเรื่องงานใหม่ๆที่ไม่เคยทำแล้วท่านต้องทำเป็นครั้งแรกจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะครับและดาวที่โคจรถอยหลังแบบนี้มันจะทำให้ท่านนั้นจัดลำดับความสำคัญผิดหรือบางทีรับงานมาเยอะเกินไปด้วยความที่เกรงใจถามว่าทำไมเกรงใจเพราะช่วงนี้ดาวใจโคจรเป็นประนะครับอีกอย่างหนึ่งหิวเงินด้วยแหละนะครับเพราะสิงหาเนี่ยเงินหายากเหลือเกินเดือนกันยาพอดาวศุกร์ย้ายเนี่ยการเงินการทองการงานเริ่มดีนะครับเพราะนั้นไม่พยายามทำงานแบบนะครับไฟหล่นก้นคือรับมาแล้วก็ทำด้วยความที่ดาวเสาร์มันถอยหลังบางทีท่านจะขี้เกียจเก็บไปช่วงเทส deadline ใกล้ๆจะส่งแล้วค่อยทำมันก็จะมีปัญหาเข้ามาเยอะนะครับก็อยากให้ระวังด้วยแล้วก็ดาวเกตที่โคจรอยู่เงี้ยมันจะทำให้งานวุ่นวายเช่นมีงานเข้ามาเยอะเกินไปทำให้ท่านอดนอนพักผ่อนน้อยเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรลักษณะนั้นนะครับส่วนใครนะครับที่ตกงานอยู่ การต่อรองเรื่องเงินช่วงดีที่สุดคือหลัง สิบสาม นะครับกันยาไปแล้วนะครับในช่วงแรกดาวศุกร์นั้นเสวยฤกษ์ไม่ดีเพราะนั้นถ้าเลย สิบสาม กันยาไปนั้นจะดีที่สุดแต่แนะนำให้อยู่ในช่วง สิบสาม กันยาถึง ยี่สิบเจ็ด กันยาครับพอเลยไปกว่านั้นแล้วดาวศุกร์มันได้ตำแหน่งนิดแสดงว่าผลตอบแทนหรือกำไรมันจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับส่วนการรับลูกน้องนะครับจริงๆแล้วรับได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนแต่ถ้ามองว่าช่วงที่ดีที่สุดก็จะเป็นช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่ สิบเจ็ด นะครับกันยายนการลงทุนยังไม่ควรด้วยประการทั้งปวงครับเพราะดาวเสาร์พฤหัสมฤตยูดาวพุธถอยหลังในเดือนนี้ครับส่วนเรื่องลูกค้านะครับการงานในช่วงนี้อาจจะต้องเน้นลูกค้าใหม่เปิดตลาดใหม่ไปขายในจุดที่ไม่เคยขายไม่เคยไปอะไรลักษณะนั้นแล้วก็อาจจะต้องมีการจัดโปรโมชั่นในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสามครับหลังจากนั้นนะครับก็จะไม่ต้องจัดแล้วนะครับสามารถปิดการขายได้ด้วยคุณภาพของสินค้าหรือบริการหรือสิ่งที่ท่านเป็นอยู่นะครับแต่ต้องระวังเอกสารนะครับพยายามอธิบายในตัวสินค้าให้ดีเพราะนะครับหลังจากวันที่ยี่สิบเจ็ดไปถ้าท่านดูแลเอกสารหรือ present ไม่ดีลูกค้าเข้าใจผิดจะมีเกณฑ์โดนร้องเรียนหรือโดนฟ้องร้องในช่วงดังกล่าวด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการงานครับเรามาดูเรื่องสุดท้ายกันนะครับเรื่องความรักครับ ช่วงนี้นะครับสนับสนุนโดย เอ เมอร์ ครับ เอ เมอร์ เป็นบริษัทผลิตเครื่องสำอางครบวงจรครับทั้งให้คำปรึกษาครับท่านมาตัวเปล่าเลยไม่มีอะไรในหัวเลยมีแต่เงินแล้วก็มีแต่ชื่อเสียงอยากจะทำผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองสักชิ้นหนึ่งก็แนะนำครับ เอ เมอร์ ให้คำปรึกษาได้ครับหรือท่านนะครับเบื่อโรงงานเก่าและอยากจะหาโรงงานผลิตผลิตภัณฑ์ของท่านใหม่ เอ เมอร์ ก็รับจ้างผลิตครับหรือต้องการจะพัฒนาต่อยอดอยากให้หอมนานขึ้นอยากให้ texture มันเป็นแบบไหนปรึกษา เอ เมอร์ ได้ เอ เมอร์ ยินดีที่จะพัฒนาช่วยเหลือครับเบอร์โทรครับศูนย์หกสามหกหกสี่ครับสองห้าสี่ห้ามาตรฐานของ เอ เมอร์ นั้นสามารถผลิตและเข้าไปนะครับขายใน เซเว่น อีเลฟเว่น ได้นะครับก็ลองโทรปรึกษา เอ เมอร์ ดูนะครับสำหรับใครที่อยากจะมีรายได้เสริมหรืออยากจะมีอะไรครับผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองครับทีนี้เรามาดูด้านความรักกันในเดือนนี้ยังไม่มีดาวอะไรอยู่ในราศีตุลนะครับดาวศุกร์เองในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สองนั้นเสวยตรียางพฤหัสแต่เสวยสมโนฤกษ์เพราะฉะนั้นจะเป็นคนที่นะครับถ้าคบแล้วจะเลิกยากครับแต่เป็นคนหลักการเยอะไม่ค่อยสวีทหวานแล้วก็อุปสรรคเยอะเพราะฉะนั้นช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สองไม่แนะนำครับ หลังจากนั้นนะครับ ดาวก็ย้ายราศีไปอยู่ในราศีสิงห์ครับคนที่เข้ามาจะเป็นคนหาเงินเก่งแต่ไม่แบ่งท่าน เช่นเขาอาจจะมีตังค์มีรายได้ดีแต่คบกันแล้วต่างคนต่างจ่ายก็ยังโอเคแต่เขาอาจจะอะไรครับเอาเปรียบท่านเยอะหน่อยเช่นนะครับค่าใช้จ่ายที่แพงเขาจะให้ท่านจ่ายหรือบางทีก็ไปไหนก็ให้ท่านเลี้ยงซะหมดเพราะฉะนั้นในช่วงวันที่สองจนถึงวันที่สิบสามแนะนำนะครับให้ไม่เอา นะครับไม่งั้นท่านก็จะเป็นสายเปย์ก็คือเขาเนี่ยก็จะมีเงินเขาก็จะเก็บไว้ก็คล้ายๆว่าเงินของฉันก็เป็นเงินของฉันส่วนเงินของตัวเธอก็เป็นเงินของฉันอะไรลักษณะนั้นครับแต่พอหลังจากวันที่สิบสามไปแล้วดาวศุกร์เสวยฤกษ์ดีครับเสวยมหัทโนฤกษ์เป็นฤกษ์พ่อค้าเพราะฉะนั้นด้านความรักก็จะเป็นแบบวินวินคราวนี้เธอเลี้ยงข้าวคราวหน้าฉันเลี้ยงหนังคราวนี้เธอเลี้ยงหนังคราวหน้าฉันเลี้ยงข้าวเธอออกค่าน้ำมันฉันออกค่าที่พักอะไรลักษณะนั้นเป็นอะไรที่วินวินไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกันนะครับแต่ด้วยความที่มันอยู่ในภพปุตตะแสดงว่าคนที่ท่านจะเจอจะเป็นคนที่หน้าใหม่อายุน้อยกว่าไม่เคยคุยกันมาก่อนนะครับแต่ในช่วงแรกอาจจะเป็นคนที่ปากสุนัขสักนิดนึงเพราะพุธมันถอยหลังหรือว่าคุยกันแล้วไม่ค่อยคลิกกันนะครับแต่หลังจากนั้นก็มุมดาวเนี่ยดีขึ้นแล้วก็ท่านอาจจะเจอในลักษณะคือท่านไปทำงานใหม่ๆที่ไม่เคยทำแล้วก็เจออย่างนี้ก็เป็นไปได้หรือมีการลงทุนอาจจะได้เจอลูกค้าใหม่แล้วก็จีบมีความรักนะครับตะมุตะมิกันในช่วงดังกล่าวครับหลังจากนั้นวันที่สิบเจ็ด อาทิตย์ย้ายราศีนี่ตอนนี้ศุกร์ดีแล้วนะครับอาทิตย์ย้ายราศีปรากฏว่าอาทิตย์กับพุธนั้นเป็นเกษตรสลับเรือนกันและพุธกับศุกร์นั้นมันได้คู่ธาตุเพราะฉะนั้นหลังจากวันนี้ไปใครเข้ามาจะเป็นคนที่คบทนคบยาวคบนานเพราะมันได้คู่ธาตุคนที่เข้ามาจะเป็นคนคิดแต่เรื่องเงินครับหาเงินเก่งนะครับแล้วก็เป็นคนฉลาดแกมโกงแล้วก็เป็นคนค่อนข้างบ้างานด้วยดูมุมดาวแล้วอาจารย์ว่าดีนะแต่มันจะมีจุดเสียอยู่นิดนึงคือดาวมฤตยูครับมันจะโคจรถอยหลังในช่วงวันที่ สิบแปด กันยายนเพราะฉะนั้นอาจจะเจอจากการที่ท่านไปเจอวิกฤตหรือเขามีวิกฤตอะไรบางอย่างคือเจอแบบคล้ายๆว่าเจอรักระหว่างลบอะไรอย่างเงี้ยในหนังซีรีส์หรือในละครอะไรลักษณะนั้นก็คือเจอที่ประหลาดประหลาดที่แปลกๆที่ไม่ควรเจอเช่นนะครับไปเจอกันหน้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือลักษณะว่าไปเจอกันในที่ชุมนุมอะไรสักอย่างลักษณะนั้นก็จะเจอคนถูกใจในช่วงดังกล่าวครับถือว่ามุมดาวแบบนี้ก็ไม่ได้เสียอะไรนะครับและหลังจากนั้นวันที่ยี่สิบเจ็ด ดาวศุกร์ย้ายราศีครับนะทีนี้ดาวศุกร์ย้ายเข้าไปอยู่ในภพอริแล้วก็เป็นเกษตรสลับเรือนคือพุธอยู่ในเรือนอาอาทิตย์อาทิตย์อยู่ในเรือนพุธเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาจะเป็นมีคนที่มีความลับเยอะมีอะไรไม่บอกไม่เปิดเผยหาเงินเก่งนะครับเอาแต่ใจตัวเองแล้วก็คบทนคบยาวคบนานเหมือนกันแล้วก็ดูมุมนี้นะครับท่านจะเครซี่หรือรักเขามากเพราะฉะนั้นอย่าให้ความรักมันบังตาพยายามใช้เหตุผลว่ามันไปกันได้ไหมไม่ใช่เอะอะก็รักเขารักเขารักเขาอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะครับในช่วงนี้นะครับพยายามเช็คประวัตินิดนึงว่าโสดชัวร์ไหม เลิกกันจริงหรือเปล่าจะมีการฟ้องร้องภายหลังไหมอะไรลักษณะนี้ก็พยายามให้เลยครับให้มันผ่านจุดที่ว่าเอ้ยนะครับความลับต่างคนต่างไม่มีหมดการสามารถคบกันได้หรือว่าเปิดเผยมาตั้งแต่แรกรับได้ก็รับรับไม่ได้ก็ไม่ต้องรับอะไรลักษณะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เชียร์ว่าช่วง สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด เนี่ยเป็นช่วงที่ความรักดีที่สุดครับทีนี้เรานะครับก็มาดูสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะครับท่านก็ยังมีเกณฑ์ทะเลาะกันไม่ดีต่อกันแค่วันที่หนึ่งกับวันที่สองเท่านั้นครับหลังจากนั้นมุมดาวไม่ได้มีมุมที่จะทะเลาะกันนะครับแต่แฟนท่านนั้นจะใช้เงินเก่งมากในช่วงวันที่สองจนถึงวันที่สิบสามแต่ก็ยังพอหาเงินได้อยู่แฟนท่านจะค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองมากแต่ในช่วงวันที่สองจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดจะต้องระวังสุขภาพของแฟนท่านนะครับมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายหรือเกิดอุบัติเหตุในช่วงดังกล่าวนะครับร้ายแรงถึงผ่าตัดก็มีเพราะนั้นต้องระวังเยอะๆนะครับถ้าแฟนท่านอยากหางานแนะนำหลังสิบสามกันยาไปวันไหนก็ได้นะครับสัมภาษณ์แล้วจะได้เปรียบแล้วก็ค่อนข้างดีครับหลังจากวันที่ยี่สิบเจ็ดไปนะครับ ดาวนั้นนะครับมันย้ายราศีการเงินของแฟนท่านจะดีขึ้นแต่คำพูดคำจาของแฟนท่านจะดูไม่ให้เกียรติหรือดูสร้างปัญหาหรือทะเลาะกับท่านมากขึ้นก็ให้ระวังคำพูดคำจาในช่วงนี้สักหน่อยหนึ่งนะครับส่วนด้านสุขภาพก็แค่ระวังอดนอนนอนน้อยแล้วก็เป็นหน้ามืดเท่านั้นเองนะครับสำหรับแฟนของคนลัคนาราศีเมษนะครับอย่างไรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมเข้าไปดูที่ Line Today ด้วยนะครับพิมพ์ว่า Line Today โหราพญายักษ์ก็ได้ขึ้นแน่นอนครับไปก่อนครับสวัสดีครับ